ทั้งหลาย ขณะนี้ เป็นเวลา
พร้อมแล้วกราบค่ะ
ตีห้า สามสิบห้า นาที เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดของวัน คณะญาติโยมได้มีโอกาส มาปฏิบัติธรรมที่ทีปภาวัน บางคน ว่าจะเคยมา ก่อนหน้านี้มาแล้วก็ได้ แต่บางคนยังไม่เคยมา มาจึง ถือโอกาส บอกให้ญาติโยมทั้งหลายทราบ ว่าทีปภาวัน ยากมาก กว่าจะสร้างสำเร็จได้ เพราะว่าสถานที่อยู่บนภูเขา ลำบากมาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นพยายาม ที่เราต้องการจะมี สถานที่ปฏิบัติธรรม ในที่แห่งนี้ จึงประสบความสำเร็จมาตามลำดับ ที่ปภาวันสร้างขึ้นมา ประมาณสิบหกปีละ การที่จะทำสำเร็จ ต้องมี องค์ประกอบหลายอย่าง หนึ่ง ต้องมีคนที่มีน้ำใจ เสียสละช่วยเหลือ เนี่ยคนจำนวนไม่น้อย ที่ช่วยกันบริจาค ทรัพย์สินเงินทองให้พวกเราทำ ทีปภาวัน สอง ทำสถานที่ขึ้นมาได้แล้ว ก็ยังต้องมีคนดูแลรักษา ถ้าไม่มีคนดูแลรักษา มันก็ชำรุดทรุดโทรมผุพัง ไปโดยเร็ว ทีปภาวันก็มี พระบ้างแม่ชีบ้าง ญาติโยมบ้างช่วยกันมาดูแล ที่สำคัญที่สุด ต้องมีการใช้สอย มีคนมาปฏิบัติธรรม ก่อนหน้านี้ <coughs> มีการอบรม ชาวต่างประเทศ สองสามครั้ง อบรมฝรั่งทั่วไปใช้ภาษาอังกฤษ สองครั้ง อบรมชาวรัสเซียหนึ่งครั้ง อบรมญาติโยมคนไทย ประมาณหนึ่งครั้ง แต่ก่อนนี้เกิดวิกฤต โรคไวรัสโควิด อย่างที่ญาติโยมทราบ ก็เลยต้องปิด อบรมฝรั่งก็ต้องหยุดไปอบรมรัสเซียก็หยุดไป เนี่ยเพิ่งมาเปิด ให้ญาติโยมที่เราเป็นคนไทย ข้ามาปฏิบัติ เพราะตอนนี้ทางรัฐบาลก็ผ่อนคลายลง ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย จุดมุ่งหมายก็เพื่อ จะให้คนได้มาศึกษาเรียนรู้ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้า ครอบคลุมไปทุกอย่าง อามาเคยพูดสรุป อยู่บ่อยๆว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งสอนเรื่องร่างกาย สองเรื่องสอนเรื่องจิต สามสอนเรื่องเศรษฐกิจ สี่สอนเรื่องสังคม ห้าสอนเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะนั้นพุทธบริษัท ถ้าเราเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็จะนำธรรมะของพระพุทธเจ้า มาแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ตอนนี้ปัญหาหนัก คือทางด้านเศรษฐกิจ และทางด้านจิตใจ มามาที่เกาะสมุย ในตลาด ร้านค้าร้านขาย โรงแรมรีสอร์ท เกือบจะร้าง ไม่มีคน เข้ามาใช้สอยเดือดร้อนมาก ทางด้าน เศรษฐกิจ โควิด อย่างที่ทราบกันอยู่ดีแล้ว ทางด้านจิตใจก็เช่นเดียวกัน คนเครียด ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ รัฐบาลก็เดือดร้อนเหมือนกัน ก็พยายามที่จะช่วยเหลือ ให้เงิน พอ บรรเทาเบาบาง แต่จริงๆมันก็แก้ไม่ได้หมด ปัญหาทางด้านจิตใจ บางคนเครียด ฆ่าตัวตายก็มี เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธ ปัญหาเหล่านี้ มันจะผ่านไปได้ แต่มาพูดว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าครอบคลุมไปทุกอย่าง ไม่แต่เรื่องธรรมชาติ พระเจ้าสรรเสริญ ในการรักษาป่า ปลูกป่าอยู่กับป่า จะพระองค์สอนว่า ถ้าต้องการให้ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนคือปลูกต้นไม้คือรักษาป่า ขุดบ่อน้ำสร้างศาลา พระองค์สอนไม่ทำลายธรรมชาติ อย่างพระสงฆ์จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เทของสกปรก ลงในแม่น้ำลำคลองไม่ได้ ไม่จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ลงบนหญ้าบนของเขียว ก็ทำไม่ได้ เป็นเรื่องพระวินัย เพราะพระองค์ ต้องการ ส่งเสริมธรรมชาติป่าไม้ สถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นเขตอภัยทาน มีนกมีสัตว์ เข้ามาอยู่อาศัย อย่างเมื่อก่อนที่ทีปภาวัน กระรอก จะไม่เคยเห็น เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ยิงหมด เป็นสัตว์ป่าก็หมด เดี๋ยวนี้กระรอก เต็มไปหมด เข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ มันเป็นเขตอภัยทาน เนี่ยเรื่อง ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับพุทธศาสนา พระเจ้าสรรเสริญป่า เช่นสอนธรรมะ แล้วก็บอกว่านั่น ไปหาต้นไม้ ไปนั่ง ที่โคนต้นไม้ไปปฏิบัติธรรม ไปภูเขา ไปหาท้องถ้ำ พระองค์เน้นเรื่อง ธรรมชาติ ทีนี้มาถึง เศรษฐกิจ พระเจ้าก็สอน ไว้พร้อมว่า ถ้าต้องการมี โภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทอง ก็ต้องเว้นอบายมุข ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูกระเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตร เกียจคร้านทำการงาน และเปิดทางมาแห่งโภคทรัพย์ คือขยันในการหาทรัพย์ ได้ทรัพย์มาก็ต้องรักษาทรัพย์ให้รอดปลอดภัย จะทำได้ต้องคบแต่คนดีต้องเป็นอยู่พอดี ได้ทรัพย์มาต้องแบ่งออกเป็นส่วนส่วน ส่วนที่หนึ่งเอามาเลี้ยงตัวเองมาเลี้ยงครอบครัวสงเคราะห์ บทสงเคราะห์ปัญญา ช่วยเหลือ สังคม อยู่ในส่วนที่หนึ่ง สองส่วนเอาไปลงทุน ให้เกิดดอกออกผลมากขึ้นอีกส่วนหนึ่งต้องเก็บเอาไว้ สมมติว่าถ้าหาเงินได้ร้อยบาท ใช้จ่ายเพียงยี่สิบห้าบาท ก็ไปลงทุน ห้าสิบบาทก็ต้อง พิจารณาว่า ถ้าไปลงทุน มันต้องได้ผลต้องได้กำไร และอีกยี่สิบห้าบาท เก็บเอาไว้ เพื่อแก้ปัญหา เมื่อชาวพุทธปฏิบัติกันอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นมา มันไม่มีปัญหา เพราะมีเงินเก็บมีเงินออม แต่ว่าคนส่วนใหญ่ ไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ พอเกิดปัญหาขึ้นมา ก็ ช่วยตัวเองไม่ได้ ในเรื่องเศรษฐกิจ ในเรื่องสังคม พระเจ้าสอน เรื่องทิศหก แก้สินคาลมานุป สอนครอบคลุมไป ทุกระดับ คือทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องหลังทิศเบื้องขวาทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องบน หกทิศทาง ทิศเบื้องหน้า ระหว่างบิดามารดากับบุตร ธิดาปฏิบัติกันอย่างไร ทิศเบื้องท้าย ระหว่างมิตรกับมิตรต้องปฏิบัติกันอย่างไร ทิศเบื้องหลัง ระหว่างภรรยาสามีต้องปฏิบัติอย่างไร ทิศเบื้องขวา ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ต้องปฏิบัติกันอย่างไร ทิศเบื้องล่าง ระหว่างนายจ้างกับกรรมกร ต้องปฏิบัติกันอย่างไร ทิศเบื้องบน สมณะชีพราหมณ์นักบวช กับฆราวาสต้องปฏิบัติกันอย่างไร พระเจ้าสอนไว้หมด ถ้าคนนำความรู้ของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติสังคมจะไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้สังคมมีปัญหามาก เบียดเบียนกันประทุษร้ายกัน เพราะว่าไม่ปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สำคัญที่สุดคือจิตใจนี่เอง เรื่องกายเรื่อง จิต จิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เรามีความทุกข์ เรามีปัญหา เพราะจิต ไม่ได้อบรม คำสอนของพระพุทธเจ้าสูงสุด ก็คือทำจิต ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากปัญหา อันเกิดวิกฤต ไวรัสโควิด ก็ไม่มีปัญหา พอจะได้พิสูจน์ สัจธรรมของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ ทรงตรัสรู้แล้วก็สอนเอาไว้ โดยเฉพาะ ธรรมนิยาม ที่พระเจ้าตรัสว่าตถาคตเกิดขึ้นก็ตาม ไม่เกิดขึ้นก็ตาม ธรรมะมันมีอยู่แล้ว มันมีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์อยู่แล้ว เกิดสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนัตตา แต่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มีแต่เหตุ มีแต่ปัจจัย ถ้าไม่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ตลอดเวลา คือเพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิด เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ก็ไม่มี เมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ก็ดับ ทุกเรื่อง แม้ไวรัสโควิด ก็มาจากเหตุ จากปัจจัยเหล่านี้ทั้งนั้น เพราะมันเป็นสังขาร สังขารธรรม ที่นี่คนไม่เข้าใจ พอเกิด ปัญหาขึ้นมา จิตใจก็มีปัญหา เพราะไม่ได้เรียนรู้ เพราะไม่ได้อบรม อันนี้ ถ้าเป็นชาวพุทธจริงๆ ทุกวันเลย ต้องพิจารณาว่า เรานี้เกิดมาแล้วมีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บ ไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากจากของรักเป็นธรรมดา มีกรรมเป็นของตน เมื่อพิจารณา อยู่ประจำ อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นมา จิตใจก็ไม่มีปัญหา แล้วก็มีความเชื่อว่า เพราะกรรมนี่เอง จะทำให้ เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร ถ้าทำกรรมชั่ว ก็ไปตกอบาย ไปตกนรกเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอสุรกาย เพราะทำกรรมชั่ว ทีนี้ถ้าทำกรรมดีก็ไปสู่สุคติ อย่างน้อยก็ เป็นมนุษย์เป็นเทวดา สูงขึ้นไป เพราะกรรมดี อันแต่ละวันแต่ละวัน กรรมชั่วก็ไม่ทำ ทำแต่กรรมดี ชีวิต ที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ไม่มีปัญหา ถ้าตายไปแล้วก็มีสุคติ เป็นที่หวัง เพราะนั้นเกิดอะไรขึ้นมา มันไม่มีปัญหาทางด้านจิตใจเลย เพราะว่าจิตใจ มีแสงสว่าง มีปัญญา เนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่สำคัญที่สุด ทำให้ทุกข์ ในชีวิตของเราเนี่ย มันลดลงลดลง จนกระทั่งความทุกข์มันเกิด ขึ้นไม่ได้ ก็ด้วยการอบรมจิตภาวนา ภาวนาคือการอบรม เฉพาะจิตภาวนาอบรมจิต ให้มีเครื่องมือ คือมีสมาธิ พอได้สมาธิมาก็อบรมให้เกิดปัญญา เรียกว่าวิปัสสนา เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม สิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ ก็คือความจริงเรื่องชีวิตของมนุษย์เราในเองเรียกว่าอริยสัจสี่ พระองค์ตรัสรู้เวลาหัวรุ่ง คือเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือทุกข์ เรื่องทางถึงความดับไม่เหลือทุกข์ ทุกข์มีหลายอย่าง เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์โศกร่ำไรรำพันทุกข์กายทุกข์ใจ เป็นอาการของความทุกข์ และทุกข์ที่สำคัญคือทุกข์ทางด้านจิตใจเพราะยึดถือ เอาเบญจขันธ์ชีวิตที่เรามีนะ คำว่าเรานี่คือคำสมมุติ ก็ยึดถือเอารูปเอาเวทนาเอาสัญญาเอาสังขารเอาวิญญาณ ว่าเป็นเราเป็นของเรา ความทุกข์ในจิตใจจึงเกิดขึ้น เรียกว่าทุกข์เพราะอุปาทาน อุปาทานมันมาจากตัณหาคือความอยาก ความอยากมาจากอวิชชาคือความไม่รู้ เพราะนั้นอวิชชาตัณหาอุปาทาน ก็ได้ทุกข์เกิด อวิชชาเนี่ย คอยที่จะ ฆ่ามันในจิตใจ ของมนุษย์เราตลอดเวลา แต่ที่จริงจิตเดิมของทุกคนมันเป็นจิตที่ดีเป็นจิตประภัสสร แต่เราไม่ได้ อบรมไม่ได้ต่อยอดไม่ได้พัฒนา มันเลย ไม่เข้มแข็งเพียงพอสู้ อวิชชาไม่ได้ การอบรมจิตใจก็คือ อบรม ให้ได้สมาธิ พอได้สมาธิมาก็ มาพิจารณาสังขาร ทุกอย่างเป็นสังขารทั้งหมดเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นกายเป็นใจ เป็นรูปเป็นนามเป็นเบญจขันธ์ เป็นสังขาร ถ้าเป็นสังขารก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อันระบบปฏิบัติ แต่ว่าอารมณ์กรรมฐาน ที่พระเจ้าสอนไว้มันมีมาก แต่ว่าที่ง่ายที่สุดที่ดีที่สุด ก็ระบบอานาปานสติ เรื่องมีอยู่สิบหกขั้น ญาติโยมทั้งหลายจะมีโอกาสได้ยินได้ฟัง ในเวลานี้มันเป็นเวลา ตอนเช้าหัวรุ่งเวลามันน้อย ก็ปฏิบัติโดยย่อ ปฏิบัติสักสองขั้นคืออานาปานสติขั้นที่หนึ่ง ให้จิตอยู่กับลมหายใจเข้ายาวออกยาว เริ่มต้นโดยการสูดลมหายใจเข้าไปสูดเข้าไปสูดเข้าไป จนกระทั่งหายใจเข้าไปไม่ได้ แล้วก็หายใจออก ให้จิตกอดติดกับลมตามลมไป จากปลายจมูกมาที่ท้องนี่เป็นเทคนิค จากท้องตามมาที่ปลายจมูก พอจิตมีสมาธิคือจิตบริสุทธิ์จิตตั้งมั่นจิตอ่อนโยน ก็มาพิจารณา ให้รู้ว่าลมหายใจเข้ามันเป็นสังขาร มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แม้จิตเองที่รู้ ลมหายใจเข้าออกมันก็เป็นสังขาร ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เวทนาคือความรู้สึกต่างๆรู้สึกเป็นทุกข์เป็นทุกข์ไม่ทุกข์เป็นทุกข์ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ตาเห็นอะไรหูฟังอะไร ให้มีสติสัมปชัญญะมาเตือนจิตว่านี่คือสังขารเท่านั้น เพราะนั้น เกิดอะไรขึ้นมา ไม่มีปัญหา เอาละต่อไปนี้ก็ปฏิบัติกันเล็กๆน้อยๆ ตามเวลาที่มี มาอยู่ที่ทีปะภาวันก็ญาติโยมทั้งหลายได้รับประโยชน์ ทีปะแปลว่าเกาะทีปะแปลว่าประทีปแสงสว่าง ทีปะแปลว่าที่พึ่ง ทีปะแปลว่านิพพาน ก็ญาติโยมที่มาปฏิบัติ ก็ได้รับประโยชน์ สมกับ การที่เสียสละเดินทางมา ปฏิบัติธรรมที่นี่ ก็ต้องขอขอบใจ ญาติโยมทุกคน ตั้งใจปฏิบัติกัน พยายาม สมควรแก่เวลา หกโมงกว่านะ แผ่เมตตากัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย โดยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้ง
อเวราโหนตุ
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
อัปยาปัจจาโหนตุ
อัพยา ปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้มีความพยาบาท
อย่าได้มีความพยาบาท
เบียดเบียน
เบียดเบียน
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
อนีฆาโหนตุ
อนีฆาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
วริหารันตุ
ปริหารันตุ
จงมีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
อันตรายทั้งสิ้นเถิด
อันตรายทั้งสิ้นเทอญ
อะไรครับ
ท่านเตรียมกราบ